สวัสดี วันนี้เราก็จะมาเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินชินาโนะกันนะ แต่เราจะไม่เล่นมุมสูง ก็คือมุมสูงก็คือแบบเนี้ยคุมกองบินใช่ไหม เราจะไม่เล่นนะ เราจะมาเล่นมุมมองของเรือบรรทุกเครื่องบิน ก็คือเป็นมุมมองแบบนี้เลยนะ แล้วเราจะรอดหรือไม่รอดก็มาดูกันเลยนะ เดี๋ยวผมนั้นไปยึดจุด A ถ้าการเล่นของผมทำให้ใครขัดใจก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องแบบขออภัยด้วย เพราะว่าการเล่นแบบนี้มันต้องมีคนไม่ชอบอยู่แล้วแหละ เอ้ยเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินยังไงมุมมองเรือบรรทุกเครื่องบินมันเล่นได้เหรอ คือผมตอบเลยนะว่ามันเล่นได้ ก็คือมุมมองมันเนี่ยมันเล่นได้ หวังว่ายึดจุด A ทันนะ ดูจากสภาพแล้วมัน โอ้โห ไปกันตึมเลยบอท อันนี้ผมสั่งโจมตีไปแล้วนะ เป้าหมายคือเรือลาดตระเวน หวังว่ามันจะโดนนะ คงไม่โดนสอยล่วงกดหมดก่อนกันแล้วกัน เนี่ยเห็นไหม ไม่จำเป็นต้องเล่นมุมมองนี้เลยนะ ก็คือมันไปของมันเอง เล่นมุมนี้ก็ได้ น้อยคนนะที่จะรู้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตำแหน่งการโจมตีกัน ได้เป้าใหม่ละ การเล่นแบบนี้มันจะเล่นค่อนข้างยากนะ แต่ว่ามันแบบก็สนุกดี ท้าทายอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าในมุมมองด้านบนเนี่ย คือเรากดแมนนวลกดอะไร คือมันแบบง่ายเกิน อยากได้อะไรที่มันแบบยากๆท้าทายก็มุมมองแบบนี้ โห ฝั่งเราพิฆาตล่วงไปลำหนึ่งละ เครื่องบินชิราโนะมันเยอะอยู่แล้วนะ แถมมีให้เรียกกำลังเสริมอีกตั้งสามอัน โอ้ ชิวๆเลย น่าจะชิวแล้วมั้ง ล่วงไปละ กองหนึ่ง เริ่มไม่ชิวละ <laughs> เริ่มไม่ชิวแล้ว บอมเบอร์ อะ อะ รอดไหม สองทับห้าลำ โอ้ รอด มันไปยิงตอร์ปิโดแทน เราคิดว่าเครื่องบินน่าจะปล่อยต่อติดเกาะนะ เอา นึกว่าติดเกาะ โอ้โห เห็นมันปล่อยตรงนู้น ข้างเกาะเลย นึกว่าจะเสียต่อฟรีซะละ คิดถูกคิดผิดไว้ในที่มาจุด A อืม น่าจะคิดถูกมั้ง มีบอทรับกระสุนให้ โอ้โห คงไม่ชนหรอก ดูมุมสูงแล้วเนี่ย ฮ่า อ้วนแต่เร็ว บอมเบอร์มีสำรองแค่สิบเอ็ดลำเอง โห เสียดาย ร่วงหมด เปิดเกมมาก็ ไม่ค่อยสวยเลย ผมคิดว่าคงต้องใช้กำลังเสริมแล้วแหละ ถ้า bomber ครั้งนี้ร่วงหมดอ่ะ มีสำรองแค่หกลำเอง โอ้ย เครื่องบินเยอะเว้ย สอยเครื่องบินเยอะมันได้แต้มก็จริงนะ แต่ถ้าเราเป็นเป้าเนี่ย คือมันจะไม่ค่อยคุ้มเลย ค่าซ่อมเรือ tier สูงแม่งแพง อีกสิบแปดวิ เอ เอ แบบเร่งด่วนหมด เอ้ย จะรอดไหมวะเนี่ย โอเค มันเล็งลำอื่น รอดไป ตอร์ปิโด โห ลืม ด้านข้างมา ประจันบานไลออน ส่วนอันนั้น อะไรวะนะ ยามาโต้มั้ง แล้วก็ จี สาม โห ชื่อมันทับกัน อย่าติดไฟนะ อย่าติดไฟ เร็วสิ ลงเร็วๆ ตอร์ปิโดกองสุดท้าย เออ นั่นแหละ ดี ต้องใช้กำลังเสริมละ โอ้ย วิ่งหนีเอาตัวรอดกัน ค่าซ่อมแม่งแพง <laughs> แพ้ชนะไม่สนละ แค่รอดก็พอ ลำอื่นก็มีหลายลำไม่ยิงไม่ยิงแล้ว โอ้บอท มายิงผู้เล่นทำไมเนี่ย มันแพงนะค่าซ่อมเนี่ย เรือเทียร์สูงเนี่ย จมไหม หน่อยหนึ่ง สวย เออ หยุดยิงแล้ว แจม โอเค เลื่อนรถหน่อยเดียว เสียค่าซ่อมไม่เท่าไหร่ ก็ถือว่าดี ไป ขึ้นให้หมด กองไหนขึ้นได้ขึ้นให้หมด ถอยยาวๆเลย โอเค รอดละ หวังว่าต่อคงไม่ติดเกาะนะ โอ้โห เปลี่ยนเป้าหมายกัน กันไว้ ปล่อยต่อยังไงก็ติดเกาะ เอาลำอื่นดีกว่า เฮ้ย กดผิด เครื่องบินเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งมันไม่รู้นะว่ามันหมดยังไม่เห็นมันขึ้นบินเลย แต่ถ้าหมดอะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย โหสิบเอ็ดกิโลด้านหลังพิฆาต อืม เอาลำไหนดีวะ โอเคลำสุดท้ายแจม เรียกกำลังเสริมได้อีกครั้งเดียวหมดโอ้โห เอาวะอย่างน้อยก็ดีกว่าเสียค่าซ่อมอะไอ้นี่มันใช้ฟรีอยู่แล้วกำลังเสริมของฟรีใช้ใช้ไปเถอะ สวยติดไฟ กองที่สองเอาไงทำแต้มดีๆหน่อย สวยติดไฟอีกแต่น่าเสียดายบอมน้อยกว่ากองแรก กองแรกโดนห้าดอกเต็มๆกองที่สองโดนแค่สี่ สี่หรือสามวะไม่แน่ใจ ผมไม่เอาเครื่องบินขึ้นยังไงก็ชนะนะเพราะว่า ยิงปืนรองไม่กี่นัดมันก็จมแล้ว บุ้มเรียบร้อย สำหรับการเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินมุมมองของตัวเรือ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แหมเสียไปเยอะเลย ของฟรี อ่า ก็ยังดีว่าเสียค่าซ่อมแล้ววะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ บาย